มาในโลกนี้ล้วนต้องสแสวงหาความร,รู้ด้วยกันทั้งนั้นความร,รู้ในโลกนี้มีหลายสาขาวิชาต่างคนต่างก็สแสวงหาเพื่อเพิ่มเติมทักษะความรู้ประสบการณ์และความสามารถให้ดีม,มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อจะได้เป็นปัจจัยสนับสนุน ในการทำมาหาเลี้ยงชีพของตนเองและเพื่อจุนเจือครอบครัวเป็นเช่นนี้กันมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและก็ต่อไปในอนาคตแต่จะมีใครรู้บ้างว่าความรู้ที่แท้จริงนั้นคือความรู้ที่มาจากภายใน สิ่งเกิดจากใจที่หยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์เป็นความรู้ที่เกิดจากปัญญาบริสุทธิ์ที่เมื่อรู้แล้วสามารถทำให้เราบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจและเป็นความรู้ที่กว้างขวางไม่มีประมาณยิ่งศึกษาก็ยิ่งมีความสุขและที่สำคัญสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากอวิชชา จากการบังคับบัญชาของพยามามานได้ยกเว้นปัญญาแล้วพระสัมมาสัมบุทิเจ้าทรงสรรเสริญความอดทนว่าเป็นยอดปัญญานั้นมีอยู่หลายระดับด้วยกันเช่นเศระมยะปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านหรือได้เล่าเรียนจากครูบาอาจารย์ เป็นปัญญาขั้นพื้นฐานจินตะมยปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดจากการนึกคิดพิจารณาหาเหตุหาผลด้นเดาตามที่ตนเองคิดว่าจะเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นปัญญาขั้นสุดยอดคือภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาเป็นปัญญาที่ รู้แจ้งเห็นแจ้งไปตามความเป็นจริงเกิดขึ้นจากใจที่หยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดใครที่มีปัญญาในระดับนี้ผู้นั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาอย่างสมบูรณ์แต่ส่วนใหญ่ปัญญาที่เราทราบจะเป็นปัญญาในระดับแรก และระดับที่สองปัญญาเหล่านี้เนะี่ยล้วนแล้วแต่เป็นปัญญาที่ทำให้เราติดอยู่กับโลกเป็นปัญญาที่ช่วยสนับสนุนเราในการทำมาหาเลี้ยงชีพเท่านั้นแต่พวกเราในฐานะเป็นนักสร้างบาร,รมีควรที่จะมีให้ครบทั้งสระดับโดยเฉพาะภาวนามยปัญญา ควรศึกษากันให้ท่องแท้และศึกษากันอย่างต่อเนื่องเพราะวิชาขแขนงนี้เป็นวิชาที่บริสุทธิ์กิดจากการทำสมาธิจเจริญภาวนาเท่านั้นและที่สำคัญสามารถนำพาเราให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ให้พ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพยาม,มานได้ ดังเรื่องของพระเทระรูปหนึ่งที่ท่านมีปัญญาเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณเป็นเลิศได้บรรลุธรรมาภิสมัยประสบความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิตได้อย่างน่าภาคภูมิใจพระเถระรูปนี้ท่านเคยเกิดในยุคสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปัตุมุตระ ถ้าได้บังเกิดในตระกูลที่มีโภคะมากในหังสวดีนครครั้นเจริญวัยแล้วได้ไปพระวิหารเพื่อฟังธรรมขณะที่กำลังฟังธรรมอยู่นั้นก็ได้เห็นภิกษุรูปหนึ่งซึ่งพระบรมศาสดาทรงสถาปนาวไว้ในตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีปฏิภาณเป็นเลิศ ทำให้ท่านอยากเป็นอย่างนั้นบ้างจึงบำเพ็ญบุญกุศลกับพระบรมศาสดาแล้วก็ตั้งความปรารถนาและวท่านก็ได้รับพุทธวิยาารรจากพระบรมศาสดาว่าจะได้ตามนั้นตั้งแต่นั้นมาท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญแต่กุศลกรรมจนตลอดชีวิตพอมา,าถึงในพุทธทุกประบาท การนี้ท่านก็ได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ในกรุงสาวัตถีมีนามว่าวังคีสะปริพาชกท่านเป็นผู้ฉลาดได้ศึกษาเล่าเรียนตรายเพศจนแตกฉานจึงทำให้ท่านเป็นที่รักของอาจารย์และด้วยความตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและด้วยความรักของอาจารย์ จึงทำให้ท่านได้ศึกษาม,มนชนิดหนึ่งที่สามารถรู้ปรโลกของคนตายคือเมื่อเอาเล็บเคาะที่กระโหลกแล้วก็สามารถรู้ได้ว่าผู้นี้ได้ไปบังเกิดในกำเนิดใดทำห้พระมื่นอื่นเห็นช่องทางการเลี้ยงชีพจึงภาวังคิสะ ท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆเพื่อให้วังกีสะเขาะกระลกศีรษะของผู้ตายไปแล้วภายในระยะ3ปีแล้วแจ้งสถานที่เกิดของผู้ตายให้ญาติทราบซึ่งท่านก็จะได้กระหาปณะนะประมาณ100กระหาปณะ,ะบ้าง1,000กระหาปณะ,ะบ้างเป็นค่าตอบแทน ด้วยความเลื่อมใสของมหาชนต่อมาท่านวังคีสะได้สดับพระคุณของพระบรมศาสดาจะมีความประสงค์จะเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาพวกพราหมณ์ก็พากันห้ามพราหมณ์ว่าระวังจะถูกหลอกแต่ท่านก็ไม่เชื่อคำของพวกพราหมณ์เหล่านั้นได้เข้าไปเฝ้า พระบรมศาสดาวัฒนธทํำการปาฏิสันถานแล้วก็นั่งณนะที่อันสมควรส่วนพระบรมศาสดาตรัสถามว่าวังคีสะเธอได้รู้ศิลปะอะไรบ้างท่านก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์รู้มนติทราบถึงกติของคนที่ตายไปแล้ว เพียงแค่ขาดลงเอาเล็บเคาะกระโหลกศรีรษะก็จะสามารถรู้ได้ถึงกติของบุคคลนั้นระบรมศาสดาก็รับสั่งให้วิกษุนำกระโหลกศรีรษะของผู้ที่บังเกิดในนรกที่บังเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและศรีรษะของผู้ปรินิพานแล้ว มาให้แก่วังคีสะเคะเมาวังคีสะเคาะก็หลอกศรีรษะที่หนึ่งและก็กราบทูลว่าผู้นี้ไปบังเกิดในนรกพระเจ้าค่าพระบรมศาสดาตรัสว่าดีละวังคีสะเธอเห็นแล้วดีดีแลแ้วตรัสถามต่อไปอีกว่าผู้นี้ล่ะไปบังเกิดที่ไหน วังคีสะกราบทูลว่าในมนุษยโลกพระเจ้าค่ะพระบรมศาสดาตรัสถามอีกว่าแล้วผู้นี้ล่ะไปบังเกิดที่ไหนวังคีสะกราบทูลว่าในเทวโลกพระเจ้าค่ะวังคีสะได้กราบทูลสถานที่ไปเกิดของบุคคลทั้งสามได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แต่เมื่อเคาะกระโหลกศีรษะของพระอระหันต์ก็ไม่เห็นเบื้องต้นและเบื้องปลายของคติไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าไปบังเกิดณที่ใดพระบระมศาสดาจ,จึงตรัสถามท่านว่าวังคีสะเธอไม่อาจรู้ได้หรือวังคีสะกลาบทูลว่าก็แต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองพยายามไรยมนกลับไปกลับมาอย่างไรก็ไม่สามารถจะรู้ถึงอติของเจ้าของศรีรษะนี้ได้จากนั้นเหงื่อก็จึงเริ่มไหลออกจากศรีรษะและรักแร้ของท่านด้วยความหวั่นไหวและเขินอายพระบรมศาสดาจ,จึงตรัสกับท่านว่าลำบากใจนักหรือวังกีสะ ท่านก็กราบทูลว่าลำบากใจพระเจ้าค่ะข้าพระองค์ไม่สามารถรู้ได้เลยถ้าพระองค์ทรงทราบขอจงตรัสบอกด้วยเถิดพระเจ้าค่ะพระบรมศาสดาตรัสว่า,า,า,าวังคีสะเรารู้ถึงกติของเจ้าของศีะนี้ได้เป็นอย่างดีและเรารู้ยิ่งกว่านี้และตราาสาาัสว่า ผู้ใดรู้การจุตติและการอุบัติของปวงสัตว์ได้ทั้งหมดเรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่ขัดข้องเป็นผู้รู้แล้วว่าเป็นพรามเทวดาและหมู่มนุษย์ไม่รู้ทางไปของผู้นศนลสวะเรากล่าวผู้รู้ผู้เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นพรามไม่ได้ฟังเช่นนั้น ด้วยความอยากได้วิชาวังคีสปรามจึงกราบทูลด้วยความเคารพมากยิ่งขึ้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าเช่นนั้นขอพระองค์จงประทานวิชานั้นให้แก่ข้าพระองค์เถิดแล้วพระองค์ศาสดาตรัสว่าเราจะให้ความรู้นี้แก่คนที่เป็นนักบวชเช่นเราเท่านั้นเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ท่านกาา็ไม่รอช้าทูลขอบวชทันทีพระผู้มียภาคจากก็ตรัสบอกให้พระนิโครธกับปะเถระบวชให้วังคีสะจากนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกสมถกรรมฐานคืออาการสามสองและวิปัสสนา,านกรรมฐานในพระวังคีสะท่านก็เริ่มสาธยายกรรมฐาน จะเริ่มวิปัสนากรรมฐานจนชำนาญต่อมาพวกพระรามก็ได้เข้าไปหาท่านและถามว่าวังคีสะผู้เจริญท่านเล่าเรียนศิลปะในสำนักของพระสมณโคดมจบแล้วหรือพระวังคีสะตอบว,ว่าเราเล่าเรียนจบแล้วพวกจะทั้งหลายจงไปกันเถิด เราไม่มีกิจที่จะทำร่วมกับพวกท่านอีกพวกพราหมณ์เห็นว่าพระวังคิสะเป็นบรนประชิตแล้วจึงพากลีกไปตามทางของตนพระวังคิสสะก็ได้จเจริญวิปัสสนาและในสุดก็กระทำให้แจ้งพระอรหันตได้เห็นไหมจ๊ะว่าปัญญาทางโลกและทางธรรมนั้นต่างกันอย่างไร ปัญญาใดที่ทำให้เราบริสุทธิ์บริบูรณ์จากอาสวกิเลสได้ปัญญานั้นแหละได้ชื่อว่าเป็นบัญญาที่ประเสริฐเป็นบัญญาที่บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญวิชาความรู้ทั้งหลายในโลกนี้ล้วนทำให้คนฉลาดทำให้มีหน้าที่การงานที่ดีทำมีคนนับหน้าถือตา มียศถาบรรณาศัก์แต่ยังไม่สามารถทำให้คนหมดกิดเลสหลุดพ้นจากวงเวียนของวัตตะหลุดพ้นจากกรอบอวิชชาของพยามารได้แวนเสียจากปัญญาในทางธรรมที่เป็นปัญญาบริสุทธิ์อันเกิดมาจากการเจริญสมาธิภาวนาเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจ สแสวงหาภาวนามยะปัญญากันนะจ๊ะโดยการทําสมาธิจเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอเราก็จะได้มีวิชามีปฏิภานดีเหมือนพระวังคีสะเถระกันในที่สุดนี้หลวงพ่อขออํานวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนามีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่ฟร่องสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้นให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงวัญญาสว่างสวยัยเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอ love